สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมนะ JN Gamer RES ก็วันนี้ก็จะมาหมาป่าเดียวดายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เขาก็แจก skin ดาบผมก็ได้มาแล้วนะ ก็ดีใจมากนะฮะตบเลยแล้วก็ไปเริ่มหมาป่าเดียวดายกันเลยนะครับสองตานะอย่าลืมนะครับอือรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้ว คู่ต่อสู้เรากะ เฮ้ย ไม่อยากเจอบอทเลย หรือหรือไม่ใช่บอท เรียก Desert แบบนี้ไม่ใช่บอทชัวร์ ไม่ใช่บอทเลยอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่บอท ไม่ใช่บอทเลยนะครับไม่อันนี้ไม่ใช่บอทละ ไม่ใช่บอทแล้วนะครับ อันนี้เฮ้ย จืบ เป้ง เป้งมาดิ หัวแรกหัว ตานี้ผมก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นปืนนี้เลยแล้วกันอ่ะฮะ ชืบ มา ไม่กลัวแลกหัวกันเปล่า ผมไม่กลัวจะแลกหัวกันหรือเปล่าล่ะ นี่ เป็นไง นี่เป็นไง ว่าแลกหัวกันเปล่า มานะครับ อืม โอ้หัวออกมาสักหน่อยจี หัวแรกหัวละเลยล่ะ เจ็บ เด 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 รู้นะพันยา เป่งอ่ะ ก็แตกแล้วเหรอ อัดตัวแล้วเนี่ย นี่แอคหน้าศพอีก อืม อืม ก็ เลือก ปืนลูกซอง นะฮะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะตัวเนี้ยอือหือ ไม่เท่าไหร่เลย ไปไหนหรอ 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 โอ้แล้วเอาซะ เอาซะล่อซะสองไอวอลเลยนะนี่ เฮ้ยลืมไปว่าหมด แตก เฮ้ยไม่หัวดีกว่า อัดตัวไป นะครับ ชิวๆ ครั้งนี้เอาสักสามตาเลยดีไหมเออ เอาตานี้ให้ได้ก่อนเถอะ ชึบ ไป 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 หัว หัว และจังหวะนี้หัวเต็มเต็ม โอ้ ทำตัวแต่งตัวกาก แต่ดันโดนลากหัวเข้าให้ นะฮะ ก็ไปต่อกันที่เกมต่อไปกันเลยนะครับ นี้ผมก็เข้ามาแล้วผมก็เป็นคนได้เลือก ก็จะเลือกเป็น เป็นเอ่ออ่า Desert กันแล้วกัน มีปืนไฟมาแบบนี้ผมกลัวเลย แพ้แน่เลยปืนไฟ ดูศัตรูก่อนอันนี้น่าจะประมาณกลางๆระดับ สำหรับผมนะ ชึบอ่าฮะ ชึบชึบ อือหือ เอ้าพี่ยืนทำอะไรอ่ะพี่ พี่ครับพี่ทำอะไรหรอเออ เอ้ยพี่ยืนทำอะไรเนี่ย พี่ยืนทำอะไร ทำอะไรกับผม หืม หืม ยืนทำอะไรกับผม ไปไปไป go let's go ยืนแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ นี่กระโดดลงมาแล้วสับหัวตึงๆโอ้ ยืนแบบนี้ ระวังหัวโยกเอาทั้งตาเอานะครับพี่ โอ้แย่แย่แย่เอ้ย ทำไม เราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยหรือว่าเขาแกล้งเราแบบว่าใช่ ใช่ตานี่แหละเขามาแล้ว ออกมา ออกมาหน่อยละนวล อือหือ อือหือย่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 อครับย่อย่อครับพี่เออเออ ใจเย็นนะครับพี่เออ ใครเชิญมาครับเอ่ยฮอตโอ้ ไปต่อ นี่หน่อยลอยนวล หน่อยลอยนวล หน่อยลอยนวลอย่าทำแบบนี้หน่อยลอยนวล ชึบ จากซ้ายมา เข้าไปหนึ่งกระบอก ไม่โดน ตัวนี้ เข้าไปไม่โดน ชึบอ่าแล้วโดน โดนแล้วไงโดนแล้วไงโดนแล้วไงแล้วผมโดนเออโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาทำอะไรอ่ะ ซ้ำผมได้ได้ได้ ได้เลยนะ ทำแบบนี้ ไม่ไหวแล้ว เอิม ทำแบบนี้ผมไม่ไหวแล้ว ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยเนี่ย ออกมาดิ เอ้า ตั้งไอ้วัวทำไมล่ะครับพี่ เก่งเก่งเก่ง เก่ง เก่งดีนะเก่ง ฮะ เก่งเออเก่ง แล้วตะกี้มี เหมือนจะเต้นท่าใส่เราหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าแล้วเต้นด้วยไง เต้นหนอ เต้นหนอหน่อยลอยนวล เต้นหนอเต้นหนอ เต้นหนอเฮ้ย ตั้งตั้งไอ้วัวทำไมอ่ะ เขาไม่ตั้งไอ้วัวกันอ่ะตอนเนี้ย จริงๆนะตอนนี้เขาไม่ตั้งไอ้วัวกันอ่ะ ตั้งไอ้วัวอะไรกันอะฮะ ฮะมันใช้ใช้ skill อะไร หน่อยลอยนวล ไม่เล่นนะหน่อยลอยนวลไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น หน่อยลอยนวลแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอา ไม่เอานะจ๊ะ แบบนี้ไม่เอา ตาหนึ่งนะได้นะ เลือกมาเลย เอา Desert นะ ยู เอ็ม พี ได้ได้ ช่วงนี้ยิ่งยิ่งเล่นอยู่อ่าแล้วซองได้มินิ จะเล่นมินิเลยมินิเก่งดี มีคุณภาพ อ่าแล้วเล่นเหลี่ยมเล่นและเหลี่ยม เล่นและเหลี่ยมทำไมครับเล่นและเหลี่ยมทำไมเล่นและเหลี่ยมทำไมเล่นเหลี่ยมทำไมเล่นและเหลี่ยมทำไมหรอครับ เออ เออเล่นแร่เหลี่ยมทำไม เล่นอีกสักตาก็แล้วกันนะ <laughs> รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป อีอีอืมาตานี้เราจะเจอบอทหรือไม่ ผมว่าไม่น่าได้เจอ มา อย่าเป็นแบบตาที่แล้วนะไม่เอานะ อ่ะ โอ้ย <sighs> อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตาที่แล้ว โอ้ อืม เขามาทดสอบเกมหรือเปล่า รู้เลย รู้เลย นี่ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้บอทชัวร์ บอทไม่ก็คนเริ่มเล่นใหม่อ่ะนะ นะ เออ นั่นแหละ ดูจากทรงแล้ว คงไม่ คนที่เล่นเก่งเขาคงไม่เล่นแบบนี้กันหรอก ยิง ยิง ให้โอกาสยิงอ่ะ ยิง ยิงเลย อย่าให้ต้องกระโดดยิงเลย เออ ให้โอกาสยิงแล้วยังไม่ยิงโดนหัวอีก โอ้โห จุบ แล้วก็แรงก็ไม่อยากรีเลย แรงคือแบบแรงแดงตกไปแรงแพลตินัมหนึ่ง ต้องไต่อีกนาน แต่เขาให้เวลาเราสองเดือนกว่าจะรีตีหนึ่งนะฮะ จุบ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  จุบอ่าไม่เล่น ทำไมพี่ไม่เล่นหรอครับอืม อืมอืม อยากจบเกมไวๆหรอครับ อยากจบเกมไวๆหรอครับ บอทปะเนี่ย บอทไม่ก็คนเริ่มเล่นใหม่แต่ผมคิดว่าบอทบอทชัวร์ ดูทรง คนเริ่มเล่นใหม่เขาคงไม่รู้จักกันหรอกแบบเนี้ย ชิบชิบ เล็งเล็งหัวก่อน เป้งเป้งเรียบร้อยสองนัดแตก <laughs> อีกตาหนึ่งจะชนะอีกรอบหนึ่งแล้ว อ่าตานี้ผมก็เลือกเหมือนเดิมก็จะเป็นเลือก เอ ดับเบิลยู เดี๋ยวจะทำให้ลากหัวเลยนะครับ อ่าเอากระสุนมาเยอะๆดี จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ สับสไน สับสไน จึ๊บ จึ๊บอ่ะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปสักทีเนี่ย จึ๊บนี่ เป้งเอ้ย เป้งเอ้ย ชนะแล้ว ชนะแล้ว โอเค เดี๋ยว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  นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่เล่น Free Fire จาก rank ไหนตกมา rank ไหนบ้างของผมนะ เนี่ย ให้ดูเลย นี่นะครับ นะ จาก rank แพลตินัมนะ เฮ้ย ไม่ใช่ จาก rank แดงหนึ่งดาวตกมาแพลตินัมหนึ่งดาวเลย เอ้ย แพลตินัมหนึ่งเลย แย่มากทุกคนคือแบบ ต้องแบบไล่ไต่ใหม่หมดเลยนะ ตาหนึ่งไม่ใช่แค่ห้าหกนาทีนะ ตาหนึ่งป่าไปเกือบยี่สิบนาทีนะ เออนั่นแหละครับทุกคน ก็ จาก rank ไหนถึง rank ตกไป rank ไหน ใคร ตกถึง rank ไหนก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย